ใครที่ไม่ชื่นชอบอาหารรสจัดเวลาเช้าๆนะคะ
ครับ อา
แนะนำเป็นข้าวเหนียวหมูทอดตอนนี้เป็นเมนูโปรดของหลายคน
อืม
ที่กลายเป็นเมนูอาหารเช้ายอดนิยมไปแล้วนะคะ ที่จังหวัดสงขลาก็มีร้านดังที่ขายเมนูข้าวเหนียวหมูทอดสมุนไพร4 รสชาติห่อใบตอง
อืม
เป็นร้านอร่อยที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายเลย ขายดิบขายดีทุกวันค่ะ พาไปที่ร้านโกเล็กข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตอง ขายอยู่บริเวณหน้าไปรษณีย์เขตเทศบาลนครสงขลา เปิดขายตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 10:30 น.ขายไม่กี่ชั่วโมงหมดเกลี้ยง มีลูกค้าทั้งขาประจำและขาจรมายืนรอซื้อข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตอง และไก่ทอดที่แสนกรอบอร่อย กรอบนอกนุ่มในเต็มหน้าร้านตั้งแต่เช้า ทางร้านก็ยืนทอดกันสดๆร้อนๆเนี่ยแหละ ที่บริเวณข้างร้านให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็หอมไปกับกลิ่นของเมนูอาหารเช้า ทั้งหมูทอดและไก่ทอดเลยนะคะ
ครับ
คุณพักจิราคำแต้มบอกว่าเปิดขายมานานถึง 17 ปีแล้วจนเป็นที่รู้จักชาวเมืองสงขลา รู้จักเป็นอย่างดีถึงรสชาติความอร่อยข้าวเหนียวหมูห่อใบตอง มีหมูทอด4รสชาติประกอบด้วยหมูทอดสมุนไพรหมูทอดใบมะกรูดหมูแดงรสหวานและหมู3ชั้นทอดกระเทียมพริกไทย ส่วนข้าวเหนียวเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งข้าวเหนียวอัญชันข้าวเหนียวใบเตยข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำแล้วแต่จะชอบแล้วก็ยังมีไก่ทอดที่แสนกรอบอร่อยกรอบนอกนุ่มในแม้ว่าตอนนี้ราคาวัตถุดิบต่างๆมีราคาแพงขึ้นแต่ร้านก็พยายามคงราคาเดิมไว้ที่ห่อละ20 บาทเท่านั้นหรือว่าใครอยากจะทานเยอะกว่านี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งกำไรน้อยลงแต่ก็พออยู่ได้ร้านข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตอง
อืม
เจ้าอร่อยร้านดังเมืองสงขลาเปิดขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ 6 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งใครอยากลองลิ้มรสชาติข้าวเหนียวหมูทอดและไก่ทอดกรอบนอกนุ่มในก็แวะไปได้ที่บริเวณปากทางเข้าตลาดทรัพย์สินพลาซ่าหน้าไปรษณีย์สงขลาเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ